นี่เธอมีลูกค้าหลายคนเลยเขาถามมาว่าเขาอยากจะได้รถราคาประหยัดประหยัดแต่เอาเครื่องแรงๆนะ
มา มา มาดู นี่ มาดูนี้เลยค่ะ รถเข้าใหม่ของเรา ในเรื่องของราคาเหรอ ไม่ต้องพูดถึงย่อมเยามากๆ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ดีพอไหม
โอ้ดีมากเลยนะอันนี้มันคือ Ford Focus ใช่ไหมคะแล้วเครื่องมันแรงจริงเหรอ
โอ้โห บอกเลยว่าในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เลย ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แค่นี้แรงพอไหม
โอ้แรงมากค่ะแล้วเรื่องรูปทรงการดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากๆนะคะแล้วยังมาด้วยสีสะดุดตาด้วยเป็นสีอะไรอะเธอ
อันนี้เขาเรียกว่าสีพิเศษเป็นสีมัสตาร์ดนั่นเองนะคะ เป็นสีที่หายากมากๆ ยิ่งไปวิ่งบนท้องถนนนะโอ้โห เป็นที่สะดุดตาของใครหลายๆคนอย่างแน่นอนเลย
งั้นเดี๋ยวเธอพาไปดูความสวยงามรอบๆคันกันเลยด้านหน้าก่อนเลยเธอ
แน่นอนค่ะด้านหน้าของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับโคมไฟใสๆแบบนี้ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-xenon นั่นเองนะคะ ด้านล่างก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยจ้า
ออปชั่นเขาก็ยังมีมาให้อีกนะคะด้านหน้านี่เห็นมีมีเซ็นเซอร์ด้วยใช่ไหม
แน่นอนเพราะว่าเขาก็นึกถึงความปลอดภัยของเรา รวมถึงคนใช้รถใช้ถนนทั่วไปด้วยนะคะ
แล้วด้านข้างของเขาดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากๆเลยเขาเรียกว่าทรงอะไรคะแบบนี้
อ๋อ อันนี้นะคะ เรียกสั้นๆง่ายๆว่าทรงแฮชแบ็กห้าประตู เป็นรถที่ดีที่สุดในรถคลาสเดียวกันเลยก็ว่าได้ค่ะ
แล้วเนี่ยล้อของเขานะคะต้องบอกเลยว่าลายสวยมากๆเลยเป็นแม็กเดิมหรือเปล่า
แน่นอนค่ะ เป็นลาย original จากป้ายแดงเลยนะคะ มาพร้อมกับขอบ สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ กระจกมองข้างของเขามาพร้อมกับระบบพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มาไฟไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลย แล้วก็ในเรื่องของเส้นสายของเขาก็จะดูเนียนตามากๆนี่ค่ะ มาพร้อมกับเส้นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วรถคันนี้นะคะ ในเรื่องของแบบ body รอบคันเนี่ยคือตัวถังนี่คือสวยเนียนทุกจุดเลยนะ บอกเลยว่าเนี่ยเจ้าของเดิมก็คือใช้น้อยมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของสะเก็ดหินสะเก็ดอะไรบอกเลยว่าแทบไม่มีเลย นั่นคือเขาเรียกอะไรความใส่ใจของเจ้าของเดิมนะคะทำให้รถคันนี้ดูคงสภาพที่ดีที่สุดเลยนะ ในส่วนของฝาถังน้ำมันบอกเลยค่ะว่าเนียนไปกับตัวรถเลยนะคะ เห็นไหมโอ้โห ในเรื่องของดีไซน์ของเขาเนี่ยคือล้ำจริงๆค่ะ
เธอฉันอยากรู้ว่าภายในอ่ะมันจะเก็บของได้เยอะแค่ไหนอ่ะ
เอาแน่นอนฉันสามารถเปิดให้เธอดูได้ไม่มีอะไรปิดบังอ่ะฉันเปิดให้เธอดูนะฟึบอ่านี่เลยค่ะ เป็นโช้คแบบผ่อนแรงนะคะ แค่เราสัมผัสเบาๆฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ เป็นอย่างไรบ้างคะ กว้างไหม
กว้างมากค่ะแล้วเขามีแผ่นกันรองมาให้ด้วยนะอย่างนี้เวลาเราไปจ่ายตลาดนะซื้อของสดมาวางไว้นะคะวางได้แบบสบายใจเลยเพราะว่าเอาออกไปทำความสะอาดได้ง่ายด้วย
ใช่ แล้วก็แถวที่สองของเขานะคะ ยังพับลงไปได้อีกนะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนั่นเองค่ะ ด้านล่างก็ยังมีแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะ นั่นบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลคือดีมากๆนั่นเอง ถ้าเป็นรถคันอื่นนะคะ แม่แรงยางอะไหล่เขาไม่ติดมาให้แบบนี้หรอก ไม่รู้หายไปไหนหมด แต่สำหรับคันนี้มีครบทุกอย่างจ้ะเธอ เนาะ นี่เหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรา ก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะ ในเรื่องของ body ด้านหลังเรายังไม่ได้ดูกันเลยอ่ะเราลองดูกันก่อน นี่เลยจ้าฟืบโอ้โห ด้านหลังนี้ก็เท่สปอร์ต ไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะเธอเห็นไหมด้านบนนี้ก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์เท่ๆ ไฟเบรกดวงที่ สาม แบบนี้ ความที่มันเป็นตัวท็อปนะคะ ในเรื่องของรูปทรงต่างๆ ในเรื่องของ body หรือการแต่งเติมหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันมีมาครบอยู่แล้ว อย่าง parking sensor เนี่ย ก็มีให้ สาม จุดด้วยกัน ตรงนี้นะคะ S S นั่นก็คือรุ่นสปอร์ตรุ่น top สุดนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่า ไม่ว่าใครซื้อไปอ่ะคุ้มสุดคุ้มเพราะว่าคุณซื้อสินค้าที่ดี และที่สำคัญตัวท็อปด้วยค่ะ
ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ เห็นเป็นรถเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะคะ แต่เขาเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีออปชันต่างๆ ที่มีมาให้นะคะ อย่างด้านบนก็จะมี panoramic sunroof มาให้ด้วย และในส่วนเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสลับกับเบาะผ้านะคะ เป็นวัสดุเกรดพรีเมียมเลยทีเดียวนั่งได้สบายๆ นุ่มๆ มีปีกโอบกระชับมาให้ด้วย ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำคอนโซลกลางเขาจะมีหน้าจอมาให้ตรงนี้จะแสดงผลในเรื่องของ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ารถต่างๆนะคะ ถัดกันมา สอง ปุ่มใหญ่ๆ จะเป็นปุ่มปรับแรงแอร์ ปุ่มปรับแรงลม แล้วก็ปุ่มปรับทิศทางของแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระด้วยค่ะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้าคนขับนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยต้องบอกเลยว่ามีความน่าสนใจมากๆนะคะ เขามีออปชันมาให้เล่นมากมายเลย นอกจากจะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้แล้วนะคะ ก็ยังมีคำสั่งเสียงมาให้ด้วย ซึ่งคำสั่งเสียงนะคะจะมีมาให้ในรุ่น top สุดเท่านั้นค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมี Cruise Control มาให้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับปุ่ม Start Stop Engine นั่นเอง นอกจากนี้แล้วก็ยังมีช่องวางแก้วน้ำมาให้อีก สอง ตำแหน่งนะคะ ตรงกลางก็มีช่องเก็บของมาให้นะคะ ด้านหน้าก็มีมาให้เช่นกันค่ะ นี่เลยเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะคะ เราสามารถใส่เอกสารได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าด้านหน้านะคะ น่าใช้มากๆ ด้านหลังจะสวยงามน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็สวยงามไม่แพ้ไปกว่าด้านหน้าเลยนะคะ แล้วห้องผู้โดยสารก็ยังกว้างด้วย และรู้สึกโล่งโปร่งสบายด้วยซันรูฟด้านบนที่มีมาให้นะคะ อย่างในส่วนเบาะของเขาก็เป็นเบาะผ้าสลับกับเบาะหนังสีดำนั่งได้สบายๆถึง สาม ที่นั่งกันเลย แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนนะคะ ตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขน มีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก สอง ตำแหน่งค่ะ แล้วทุกอย่างนะคะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ Ford Focus คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองพัน ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเก้า แรงม้า และยังมีระบบ Parking Distance Control หรือ พี ดี ซี เป็นระบบที่ใช้สำหรับช่วยหาช่องว่างที่สามารถจอดรถได้ รวมไปถึงสามารถจอดรถให้เองแบบอัตโนมัติ โดยระบบจะทำงานด้วยเซ็นเซอร์แบบอัลตราโซนิกที่ติดตั้งบริเวณด้านท้ายของตัวรถ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการสแกนหาช่องว่างรอบๆตัวรถ และช่วยควบคุมการหมุนพวงมาลัย เพื่อให้รถสามารถจอดในช่องว่างนั้นได้ โดยผู้ขับทำเพียงแค่ควบคุมการเข้าเกียร์ และเหยียบเบรก ไม่เพียงแต่ระบบนี้จะช่วยจอดรถได้เท่านั้น แต่ยังช่วยนำรถออกจากช่องจอดได้อีกด้วยค่ะโอ้โห แบบนี้ลูกค้าต้องประทับใจแน่นอนเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่า Open Road นะคะ คัดสรรแต่รถดีๆ มาให้ลูกค้าทุกคนนั่นเองนะคะ อย่าลืมเข้ามาชมกันจริงๆ กับเราได้แล้ววันนี้ที่ Open Road นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนกับ Ford Focus ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย